ครับสบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้เราจะมาให้ทุกคนเบิ่ง เรา เตรียมของจะกลับบ้านหลังจากที่เรามาเฮ็ดงานอยู่ไทย หลายปีเนาะประมาณ สี่ปีกว่าเกือบห้าปี ตอนนี้เราก็เตรียมของไว้แล้วเนาะกระเป๋าเราก็มีอยู่ กระเป๋าสองหน่วยเนาะ มีโทรทัศน์ พัดลม มีส่ำนี้แหละคือของเราก็ แต่นี้เราก็จะเตรียมเมื่อ เมื่อ ช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะมันระยะสำเร็จ ทุกคน เกี่ยวฮู้สถานการณ์การเมื่อเนาะช่วงโควิดด่านเปิด ตอนนี้เราจะเมื่อเมื่อ ทางด่านช่องเม็กเนาะ ว่ามันการขึ้นรถลงรถข้ามด่านเป็นแนวเลอ <coughs> ทุกคนก็ถ้าติดตามเบิ่งเนาะ ถ้าติดตามเบิ่งเยอะฮู้ว่ามันเป็นแนวเลอ เราจะ ถ่ายให้เบิ่งเท่าที่เราถ่ายได้เนาะเพราะว่าของเรามันก็หลายเนาะ ของเรามันหลาย เพราะมัน ถือกล้องจับกล้องกับจับเออกับ ถือของถือเปือมันก็ยากเนาะมันลำบากเนาะ แล้วก็ เพื่อจะรู้ว่าตอนที่เราเมื่อในช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะ ตอนที่เราเมื่อว่ามันกักโตอยู่ซิเลอกักโตชักมือ พวกที่ ผู้ที่เยอะเมื่อผู้ที่เฮ็ดงานอยู่ไทยนะ ที่เยอะเมื่อบ้านนะเอออุ ว่าเมื่อได้บ่หรือบ่ได้เมื่อ มันจะง่ายหรือมันยากแล้วกักโตชักมือชักมือเราจะ ถ่ายมาให้เบิ่งเนาะแต่จะเป็นคลิปหน้าเนาะ ก็อย่าลืมติดตามเราไว้ จะได้รู้ ข่าวสารที่เราเอาเรามาให้เบิ่ง แต่ก่อนอื่นก็เราจะบอกว่า สิ่งที่เรามาเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่ หลายปีส่ำนี้นี่ เราจะได้เพื่อ ว่าเรามีเพื่อแน่อยู่บ้านอยู่เฮือนเนาะเนาะ ว่าเรามีเพื่อเรามาเฮ็ดงานหลายปีเรามีบ่หรือไม่มี อันนั้นก็ ถามมาเบิ่งอยู่เฮือนเนาะเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งคลิปต่อไป ว่าเราได้เพื่อแน่เราจะอัปเดตมาให้เบิ่งอย่าลืมติดตามเราไว้เด้อทุกคน ใน ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเอาซ้ำนี้เนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนขึ้นรถและตอนข้ามด่าน ว่ามันเป็นเรื่องมันยากหรือมันง่าย จำนี้เนาะ รถทัวร์อยู่รถทัวร์ ນີ້ຄືດ່ານຊ່ອງເມັກ ຮອດແລ້ວເນາະ ຮອດດ່ານຊ່ອງເມັກ ບັນຍາກາດຄົນກໍບໍ່ຫຼາຍປານໃດ
ไปที่นะของน้ำไปก่อน
ຄົນໜ້ອຍໜຶ່ງ ຕອນນີ້ລໍດ່ານເປີດ
มายากมาเย็น
ຖ້າດ່ານ ເປີດ ເອີ
พอแต่ตีสี่ผมก็ไม่ได้ข้ามด่านมาเปิด
ດຽວ ດຽວເຮົາປ້ຳບັດຮອດ ຝັ່ງລາວ ເຮົາຈະຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງ ອີກຮອບ ໜຶ່ງເນາະ
ห้องน้ำซะก่อน เขาก็ว่าออกไปแต่โดนนั่นมันก๋วยเตี๋ยวจะอืดบ่ได้บอก
ຖ້າເບິ່ງ ເຮົາເດີ້ ໂອເຄ ນີ້ຄືຢູ່ຝັ່ງລາວ ຕອນທີ່ກຳລັງລໍລົດ ລົດຕຳຫຼວດມາຮັບໄປຕວດເຊື້ອໂຄວິດ ໄປກັກຕົວເນາະ
ด่านวังเตา
ດ່ານວັງເຕົ່າ ລະຫວ່າງດ່ານ ລະຫວ່າງດ່ານ ດ່ານໄປດ່ານຊ່ອງເມັກ
อืม
ກັບດ່ານລາວ ຕອນທີ່ເຮົາລໍ
เบิ่งเอาสถานที่กันล่ะพี่น้องผู้ใดสิมาก็ได้ สะดวกสบายดี
<laughs> ມີຮ້ານກ໋ວຍຕຽວ ຮ້ານເຝີກິນເຂົ້າ
คนเหี่ยวดีเหี่ยวดูว่าดีทั้งกันก็ได้ โอ้โห
ໂອເຄເນາະ
พออีแม่ห้องน้ำก็ได้